สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนา แล้วก็ราศีมังกรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์สำหรับคุณในวันที่ อันนี้ก็คือคำพยากรณ์สำหรับวันที่ 19 นะคะ 19 พฤษภาคมจนถึง 31 พฤษภาคมนะคะ ของชาวลัคนาราศีมังกร ให้ยังไงเดือนนี้มาช้าแต่เราก็มานะคะนะ ยังไงก็กราบขออภัยไว้ <laughs> ณ ที่นี้ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปเดือนนี้ที่ดีเลย์นะคะ แต่ยังไงเราก็มานะมาดูกันนะว่าในช่วง 10 วัน 11 วัน 12 วันนี้นะคะ ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะ สำหรับคนที่ชอบฟังดวงนะคะ ก็เข้ามาฟังเพื่อความบันเทิงกันได้ แต่ว่าอย่าถือเป็นจริงเป็นจังนะคะ มันเป็นดวงภาพรวมนะ อันที่2ก็คืออนาคตมันอยู่ในกำมือของคุณนะคะ นะ มาดูกันซิชาวลัคนา ราศีมังกรเนี่ยลัคนาต้องดูตามเวลาเกิดเนาะ แล้วก็แบ่งตามเกณฑ์ของโหราศาสตร์สากลนะคะ ส่วนราศีเนี่ยจะหมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ 22 ธันวาคมจนถึงวันที่ 21 มกราคมเนาะ มาดูการขอไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรหน่อย นะเผื่ออยู่บ้านนะ กักตัว work from home นะคะ ไม่มีอะไรทำก็ขอบคุณมากๆเลยที่เปิดคลิปเราให้อยู่แต่เป็นเพื่อนคุณนะคะ หรือว่าจะฟังระหว่างขับรถก็ได้นะ อ่ะ Hermit นะคะ เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ หลายๆคนนี่อยู่ในระหว่างเขาเรียกว่าการศึกษาหาความรู้นะ กับสิ่งที่อยากจะตกผลึกความคิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ จริงๆช่วงนี้พลังงานของคุณค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าสงบนะ นิ่งๆนะคะ สงบสุข แต่สุขไหมก็มีความสุขนะคะ พอสมควรเลยทีเดียวนะ ไม่เลวไม่เลวจัดว่ามีความสุขมากนะ การเงินไม่ลำบากนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี สบายๆนะ การติดต่อประสานงาน การสื่อสารในช่วงนี้เนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะอยู่ที่อารมณ์คุณนิดนึง คล้ายๆกับว่า emotional นิดนึงอะภายนอกคุณก็จะดูขรึมๆนะคะ แต่ในระหว่างการสื่อสารหรือว่า เวลาพูดคุย เวลาติดต่อประสานงานเนี่ยบางทีก็อยู่ที่อารมณ์เหมือนกัน ถ้าอารมณ์ดีนะคะ ก็พูดดีนะคะ พูดจาไพเราะน่าฟังนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ย ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับการเขียนนะคะ creative thinking นะคะ แล้วก็การออกแบบไอเดียอะไรหลายๆอย่าง ช่วงเนี้ยงานด้านเนี้ยคุณจะไปได้สวยเลยทีเดียว หรือกำลังหาคำตอบอะไรที่สร้างสรรค์นะคะ ให้กับตัวเองในด้านต่างๆนะ การงานการเงินความรักอะไรแบบเนี้ย คุณจะคิดออกนะคะ ขอแค่เพียงให้คุณอยู่กับตัวเอง แล้วก็มีสมาธินิดนึง แล้วคุณจะคิดออกเองนะ มีสมาธิดีมากๆเลยนะ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีมังกร ไม่ค่อยมีการเดินทางสักเท่าไหร่นะคะ อย่างตามที่สถานการณ์นั่นแหละนะ มีอะไรอีก การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ทั้งงานต้องบอกว่าพนักงานประจำเนี่ยก็เรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆเฉยๆไป แต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ถือว่ามีความสุขตามอัตภาพที่ดีไม่ค่อยวุ่นวายสักเท่าไหร่ เพื่อนร่วมงานเนี่ยก็ให้ความช่วยเหลือนะคะ สนับสนุนได้เป็นอย่างดีอยู่เหมือนกัน อะไรก็ตามที่คุณทำมา คือผลงานที่คุณทำมาก่อนหน้านี้นะคะ เดือนนี้หรือว่าช่วง 11-12 วันนี้นะคะ ก็จะได้ผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะ อันนี้ก็คือความคืบหน้าระยะสั้น หากคาดหวังสิ่งใดนะคะ ในเรื่องของการงานการสร้างผลงานต้องบอกว่าสำเร็จนะ แต่สำหรับกิจการส่วนตัวมันดูนิ่งๆนะคะ ต้องบอกว่ามีบางกิจการเนี่ยอาจจะต้องแบบปิดร้าน ไปแล้วนะคะ หยุดตัวเองลงไปก็คือมันเป็นภาวะของมี Tower มันไม่ได้อยากปิดนะ เพียงแต่มันจำเป็นจะต้องปิด เพราะด้วยสถานการณ์มันค่อนข้างนิ่งอะถึงเปิดไปอะกรณีที่คุณเปิดร้านมันก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะคะ อย่างสภาวะภายนอกที่ Tower เนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ สถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ Five of Swords สถานการณ์ที่ น่าเบื่อหน่าย น่าอารมณ์เสียนะคะ ไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่เลยประมาณนี้ 1เหรียญแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย มันยังคงมีโอกาสในการสร้างเงินอยู่นะ อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ ก็คือมันเป็นเงินที่ลอยอยู่ในอากาศนะ บางทีคุณอาจจะลองมองหาช่องทางใหม่ๆ 1เหรียญเนี่ย new opportunity นะคะ new idea นะคะ ไอเดียในการสร้างเงินสร้างงาน ขายของอยู่บ้าน ขายของออนไลน์นะคะ น่าจะไปได้ดีอยู่นะ ยังไงก็ลองมองหาช่องทางใหม่ๆ ก็มันเหมือนกับว่าอย่ามองในสิ่งที่คุณไม่มีนะคะ จงมองออกไปให้ไกลกว่านั้นอีก แล้วคุณจะพบว่ามันมีช่องทางที่มันมีทางออกนะ เนี่ย 8 เหรียญนะ เขาบอกว่าหากงานแรกเนี่ย ถ้ากิจการแรกมันไปไม่ได้นะ คุณลองมองหากิจการใหม่ กิจการที่คุณมีความรู้ความสามารถนะคะ คุณจะสามารถสร้างเงินสร้างทองจาก 1 เหรียญเนี่ย ได้เป็น 8 เหรียญเลยนะ แต่ว่าลักษณะอันเนี้ยมันก็คือว่าต้องเลือกงานที่ 1 สามารถลงมือทำได้ทันที 2 คือคุณมีทรัพยากรหรือคุณมีความรู้นั้นอยู่แล้ว ลงมือทำเหลือแค่ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นภาพที่สื่อได้ชัดเจนเลยว่า work นะคะ ทำเลยค่ะ มัน work นะ learning and skill learning a skill นะคะ อะไรที่คุณทำเป็นจงทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วเงินมันก็จะมาไหลเข้ามาหาคุณอยู่ตลอดเวลา ไพ่ Victory มันขนาบข้างอยู่ด้านข้าง จงอย่ากลัวที่จะ create งานใหม่ๆ การรับจ็อบใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ รับทำแอด รับทำโฆษณา รับทำเพจ หรืออย่ารีรอที่จะนำงานอดิเรกนะคะ กลับมาสร้างรายได้ให้กับตัวคุณเดือนนี้คุณจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยนี่ นะดีมากๆนะเขาบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่อยากทำในเดือนนี้นะคะอะไรที่คุณเป็นเหมือนแบบความคิดสร้างสรรค์นะคะการเขียนนิยายอย่างเงี้ยบางคนแต่งนิยายเป็นงานอดิเรกนะคะหรือว่าการวาดรูปนะคะหรือว่าการตัดต่อวิดีโอหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นงานลักษณะที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์คุณสามารถทำออกมาได้ทั้งหมดเลยนะ ต่อไป การเงินเนี่ยรายได้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะเนี่ย Nine of Cups นะคะมันขึ้นมาก็เป็นอะไรที่มีความสุขนะแต่เดือนนี้จริงๆแล้วดูคุณค่อนข้างที่จะสมถะอยู่ด้วยแหละแม้ว่ารายได้อาจจะไม่ได้มีมากเท่ากับเมื่อก่อนๆใช่ไหม แต่ว่าณเดือนนี้นะคะก็ยังคงมีความสุขดีการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีบวกกับการใช้เงินของคุณในเดือนนี้มันค่อนข้างที่จะรู้ว่ามีเท่าไหร่คือไม่ค่อยได้ใช้อะไรเท่าไหร่นะ Hermit เนี่ย ก็ใช้แต่ใช้ไม่เปลืองนะคะใช้ไม่เปลืองใช้ไปก็อยู่แบบสบายๆนะคะไม่เน้นความหรูหราอะไรมากเท่าไหร่ในเดือนนี้เน้นที่ความสบายใจเน้นการสร้างบรรยากาศที่คุณพึงพอใจดีกว่า เนาะมาดูเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่า ความรักคนโสดนะคะไพ่ Hermit มาชัดขนาดนี้ถ้าโสดจริงจังก็คงยังจะโสดต่อไปนะแต่ถามว่าถ้าโสดแล้วจะมีใครเข้ามาไหมมีนะคะมีนะเนี่ยเป็นเด็กถือถ้วยเด็กถือเหรียญ คนที่เข้ามานะคะก็มีแนวโน้มอาจจะเป็นคนลักษณะในธาตุน้ำนะก็คือพูดจาไพเราะนะคะน่าฟังช่างฉอเลาะเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าเขาสดใสร่าเริงนะคะมีพลังงานบวกอยู่ใกล้ๆตัวอยู่เสมอๆเลยเป็นเด็กที่พูดจาดีนะอ่อนน้อมถ่อมตน บางทีก็ขี้เล่นนะคะขี้เล่นนิดหนึ่งนะ มีชีวิตชีวาอาจจะเป็นคนที่อายุเท่าๆกับคุณก็ได้แต่ว่ามีลักษณะนิสัยที่เป็นเด็กคนคนนี้เป็นคนฉลาดนะเป็นคนเก่งนะคะรู้จักวางตัวรู้จักเจรจา แล้วก็ ต้องบอกว่าบางท่านนะไพ่มันชัดเจนขนาดเนี้ยถ้าเป็นคุณผู้ชายอ่ะคุณน่าจะได้เจอคนที่ สวยเซ็กซี่มีเสน่ห์แล้วก็ถูกใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามีการตกหลุมรักแรกพบนะหรือว่าประทับใจมากๆในตั้งแต่ครั้งแรกๆที่ได้คุยหรือว่า 2-3 ครั้งแรกที่ได้เจอก็รู้สึกว่า ประทับใจมากนะมีโอกาสได้เจอคนถูกใจถามว่าเป็นเนื้อคู่ไหมมีสิทธิพัฒนาไปจนได้คบกันนะคะหากเจอในระหว่างช่วงที่แม่หมอทายช่วงนี้เนาะ High Priestess เป็นคนสวยนะ Judgment นะคะ Page of Cup นะมี1เหรียญด้วยแล้วมี6ไม้เท้าด้วยมันมีแนวโน้มที่จะได้คบกันเหมือนกันนะด้วยบุคลิกความขรึมๆนิ่งๆนะคะในลักษณะที่มันดูน่าเข้าหานะคะมันน่าค้นหาอะไรแบบนี้ความใจเย็นของคุณก็จะดึงดูดคนเหล่านี้แหละเข้ามานะ อันถัดมาความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนให้ระมัดระวังการมีปากเสียงแล้วก็การใจร้อนของ คนที่คุณคุยด้วยนะคะ ก็บางทีเนี่ยช่วงเนี้ยเขาอาจจะพูดจาไม่ค่อยระมัดระวังปาก <laughs> ไม่ค่อยระมัดระวังคำพูดนิดนึง แล้วก็อาจจะมีการพูดด้วยอารมณ์นะ ดังนั้นระวังคำพูดเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วมันอาจจะนำไปสู่การมีปากเสียงที่ทะเลาะกันใหญ่โตบานปลายได้เหมือนกัน พอทะเลาะกันเสร็จก็นิ่งเงียบนะคะ ก็ต่างเขาก็จะรอให้คุณไปง้อเขาก่อน อะไรแบบนี้แหละ แต่ถ้าสมมติว่าใครโกรธกันอยู่หรืออะไรอยู่เนี่ย ตัวคุณเนี่ยไม่ง้อนะ ถ้าถามว่าเขาจะกลับมาไหมก็ไม่นะ ก็มึนตึงใส่กันต่างคนต่างนิ่งนะคะ ก็ยังไม่มีการพูดคุยกันสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอยู่ที่เวลาแล้วล่ะนะ ใครหายโกรธก่อนก็จะเป็นคนนั้นแหละที่ทักก่อน แต่ดูๆแล้วมันจะกลายเป็นฝั่งคุณนะที่คุณไม่ได้โกรธคุณไม่ได้อะไรนะ คุณก็เลยอาจจะทักไปก่อนแบบนั้นนะคะ แต่มาดูคนที่ มีคู่บ้าง ความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็เช่นเคย ก็ถ้าคุณมีคู่หรือคนคุยเนี่ย คุณก็ต้องระมัดระวัง conflict and defeat นะคะ ก็ บางครั้งเนี่ย ชีวิตมันเร่งด่วน แล้วก็ชีวิตมันเครียดใช่ไหม มันอาจจะทำให้อีกฝ่ายอะคู่ของคุณเนี่ยเขากดดันนะคะ เขาก็อาจจะอารมณ์เสียจากการงานอะไรอย่างเงี้ย อยากให้คุณเนี่ยอย่าไปแคร์คำพูดของเขาในทุกๆคำพูดนะคะ แต่หากคุณรู้สตินะคะว่าเขาพูดด้วยอารมณ์นะ เขาพูดจาเพื่ออยากเอาชนะคุณ พูดจาเพื่อปั่นหัวแล้วก็กวนนะคะ กวนประสาทคุณอย่างเงี้ย ก็ขอให้คุณอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆนะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาคุยกัน ในตอนที่อารมณ์ดีแล้วนิ่งแล้วเราค่อยกลับมาคุยกันเนี่ย มันก็จะดีกว่าเนาะ แต่จริงๆอ่ะเขาก็ถามว่าเขายังรักเราอยู่ไหม เขาก็ยังรักเราอยู่ค่ะ เพียงแต่ช่วงนี้อารมณ์ไม่ดีขี้เหวี่ยงขี้วีนนะคะ ประมาณนี้นั่นคือคู่รักของคุณ เดือนนี้อาจจะไม่ค่อยได้สวีทกันสักเท่าไหร่นะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ด้วยกันหรือไม่ ดูแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมีการ take care ดูแลเอาใจใส่กันเท่าไหร่ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ขอให้รับรู้ว่ามีอีกคนอยู่ข้างๆ บางทีมันก็โอเคแล้วนะคะ ดีไม่ดีเดือนที่เหลือเนี่ย มันเหมือนกับ นิ่งๆไว้อะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันบางทีก็อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำนะ ก็แต่ว่าเนี่ยแต่ถ้ามันมีเรื่องใหญ่นะคะ เรื่องซีเรียสเนี่ยยังไงขอให้คุณพูดออกไป อย่าให้อีกฝ่ายมานั่งเดาใจกันนะ คุณมังกรบางทีหลายๆท่านต้องบอกว่าส่วนใหญ่นะเป็นคนที่ปากหนัก แล้วไม่ค่อยอธิบายอะไรก่อนนะ ถ้าเกิดเขาโมโหเขาอะไร ถ้าเขาเข้าใจคุณผิด บางทีเนี่ยคุณน่ะอย่าแกล้งตายนะ บางทีคุณควรจะ อธิบายในเดือนนี้นะคะ พูดความจริงออกไปให้เขาได้เข้าใจคุณให้ถูกต้องซะ แล้วปัญหาในการมีปากเสียงกันมันก็จะไม่เกิด เรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะ การขับรถในตอนกลางคืน ในสถานที่ที่มันแสงสว่างไม่เพียงพอโพเพอะไรแบบนี้ ให้ระมัดระวังมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้นอนหลับพักผ่อนให้ดีด้วยนะ อื่นๆมีไหม ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ก็เลือดลมความดันอะไรประมาณนี้นะ ในจุดอื่นๆก็ไม่ทักก็แล้วกัน ถ้าใครที่นั่งทำงานที่บ้านนะ อยากให้ระวังช่วงเอวนะคะ สะโพกลงไปนิดนึงเนาะ มาดูคำแนะนำจากไพ่กันดีกว่า คำแนะนำในเรื่องของการงานไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ truth นะคะ ความจริง ความจริง จงทำงานด้วยความสัตย์จริงนะคะ แล้วก็หากคุณจะต้องใช้ข้อมูลสำคัญสำคัญนะ มันมีไพ่ Tower เนี่ยระวังความผิดพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจ ดังนั้นเนี่ยจะทำอะไรสำคัญสำคัญเนี่ยให้ระมัดระวังอารมณ์ให้มากๆ โดยเฉพาะการดีลกับ partner หุ้นส่วนธุรกิจหากคุณมีคู่ค้านะคะ จงคุยกันด้วยความจริง อย่าคุยกันด้วยอารมณ์ อย่าตัดสินใจใดๆ โดยที่ไม่มีข้อมูลหรือข้อเท็จจริงนะคะ คำแนะนำสำหรับเรื่องของการเงิน Organize for success นะ Organize for success ก็จะเตรียมวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อความสำเร็จนะคะ ใบเนี้ยสรุปสั้นๆ ง่ายๆว่าความสำเร็จมันไม่ได้มาด้วยความบังเอิญนะ แต่ความสำเร็จของคุณมังกรเนี่ย คุณมาด้วยการที่คุณเป็น Hermit การใฝ่หาความรู้ 2 การลงมือทำนะคะ 3 คือการอยู่กับตัวเองใคร่ครวญนะคะ ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันตอบโจทย์ในเรื่องของความสุขความต้องการพื้นฐาน หรือเป้าหมายใหญ่ๆของคุณหรือเปล่านะ Organize for success นะคะ อย่าลืมว่าความสำเร็จมันมีหลายระดับ และความสำเร็จมันมีหลายด้าน หลายมิติ การเงินการงานความสำเร็จด้านความสัมพันธ์นะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องในครอบครัวของคุณเอง คุณควรจะต้องดูให้มันรอบๆด้านนิดหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าด้านไหนมันมีความวิกฤตมากกว่ากัน บางทีคุณอาจจะต้องตัดสินใจแล้วว่าคุณควรจะ organize มันยังไงนะคะ เพื่อให้มันได้ผลลัพธ์อะ success อันเนี้ยมันแต่ละคนไม่เท่ากันนะ อะไรคุณต้องนิยามด้วยว่าความสำเร็จอะในด้านด้านนั้นของคุณอะมันคืออะไรนะ organize for success แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไป ให้คุณระลึกอยู่เสมอว่าจงทำสิ่งนั้นเพื่อให้มันสำเร็จนะ อย่างเช่น ตั้งใจทำงานเผื่อที่วันหนึ่งเนี่ยก็จะได้มีผลงานที่ดีได้เลื่อนตำแหน่งได้เงินเดือนที่ดี หรือฝึกฝน skill นะคะเนี่ย8เหรียญนะฝึก skill ใหม่ๆให้พร้อมอยู่เสมอ ณวันที่โอกาสมาถึงคุณก็ make money ได้ทันทีนะ ไปถัดมาเป็นคำแนะนำในเรื่องของความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์นะคะ Miracle and Blessing นะคะ Everything has its gift นะคะ อันเนี้ยเขาจะพูดถึงผู้หญิงคนนี้นะคะกำลังยื่นมือออกไปสัมผัสกับจริงๆที่มันลอยๆอยู่นะ มันก็เหมือนกับความโชคดีนะคะ Miracle สิ่งมหัศจรรย์นะคะ สิ่งดีๆ ความโชคดีที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ ก็อย่าคิดว่าคุณไม่ได้มีอะไรพิเศษในชีวิตนะ จงสัมผัสกับความสำเร็จความพิเศษที่จักรวาลมอบให้หรือว่าสิ่งดีๆที่อยู่รอบๆตัวเนี่ยแหละค่ะ เราจะรู้สึกว่าจริงๆเนี่ยเรามีของขวัญอยู่รอบๆตัวเรามากมายเลยนะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะ พลังงานดีๆ ของกินอร่อยๆ อะไรอย่างนี้ หรือว่าหันไปแล้วมีคนยิ้มให้นะคะ บางทีมันก็รู้สึกว่ามีกำลังใจโลกนี้มาสดใสขึ้นมานะคะ คือมองเรื่องเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มองโลกในแง่ดีนะ ก็แล้วมองออกไปรอบๆตัวนี่แหละ มันก็จะเห็นอะไรดีๆนะ บางทีเห็นรูปหมาแมวนะคะ เห็นคนที่เขาแบบช่วยเหลือคนแก่ข้ามถนนอะยกตัวอย่างประโยคแบบเหตุการณ์ที่แบบว่า <laughs> ธรรมดามากๆเลย บางทีมันก็รู้สึกดีอะรู้สึกมีกำลังใจ รู้สึกถึงความเมตตากรุณา รู้สึกว่าคนเรามันจะอยู่ด้วยกันเนี่ย มันต่างคนต่างอยู่ไม่ได้หรอกเนอะ ยังไงมันก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะ ประมาณนี้แหละ อยากให้สัมผัสสิ่งดีๆที่อยู่รอบๆตัวนะคะ แล้วก็จงเปลี่ยนมันให้กลับมาเป็นกำลังใจ แล้วก็พลังงานบวกสำหรับตัวคุณนะ แล้วคุณก็จะมีความสุขในด้านต่างๆนะคะ ก็เป็นคำพยากรณ์ทั้งหมดสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ขอให้มีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณในทุกๆการรับชมแล้วก็การติดตามนะคะ หวังว่าจะแฮปปี้กันไปนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ